เครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทยนี่เมโลดี้ของท่านประธาน
อันนี้ทำไมต้องเป็นเพื่อแผ่นดินไทยครับ
โดยปณิธานของท่านประธานนะครับ ท่านต้องการให้บริษัท SAPP เนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินของคนหมู่มาก
อื
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแคมเปญล้านรหัสของท่านเป็นความจริง
ม ครับ
ท่านบอกว่าคุณกบ การจะเอาคนเข้ามาสมัครเป็นล้านรหัสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากหรอก ถ้า connection ถึงระดับที่ดึงคนนู้นคนนี้เอารายชื่อมาลงแต่ท่านบอกท่านไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้น
อ่า อ่า
ท่านต้องการให้คนล้านคนมาทำงานกับ SAPP แล้วมาเอาเงินไป
อืม
จากการทำงาน
ครับ
ครับซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าเราช่วยให้คน จำนวนนั้นน่ะ มีรายได้เสริม มีกระเป๋าเงินใบที่สองได้
อ่า
ก็ถือว่าเราช่วยประเทศชาติ
อืม
ครอบครัวของคนไทยทั้งหมดก็คือประเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่ในส่วนที่ เราสร้างให้คนมีอยู่มีกิน นะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานทั้งสองที่หวังที่สุดที่ให้ SAPP ไปถึงจุดนั้น
อืม
นะครับก็เลยเป็นเครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อครอบครัวของคนไทยเนี่ยแหละครับ
อ่า
สิ่งนี้แหละที่ประกอบกันขึ้นมาเป็น fundamental
อืม
โครงสร้างพื้นฐานของบริษัท
ครับ
นะครับโดยเฉพาะสำคัญมากๆเลย จังหวะทางธุรกิจ
ยังไงฮะ
จังหวะทางธุรกิจคือเมื่อ SAPP มาถึงปีที่7จะเข้าสู่ปีที่8แล้วเนี่ย
ครับ
นั่นหมายความว่าบริษัท SAPP เนี่ยได้ก้าวผ่าน ทุกอุปสรรคมาแล้ว ได้พิสูจน์แล้วว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคในชั้นขั้นต้นเนี่ย SAPP ก้าวผ่านมาหมดแล้วจากนี้ไปเนี่ย การที่ประธานชานนท์คณินได้ประกาศความเป็น The New ชานนท์ แคมเปญ1ล้านรหัส
ครับ
ดาวรุ่งอันดับ1ปีที่
ครับ
4พี่ว่านี่เป็นจังหวะโอกาสทางธุรกิจที่ดีมากๆที่จะดันให้ SAPP เนี่ยติดลมบน
อืม
นะครับสำหรับพี่นะ
ครับ
สำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าพี่มาอยู่ที่นี่แล้ว พี่ไม่เคยคิดที่จะ ต้องย้าย
อืม
และยิ่งอยู่เราคนที่ตามเรามาเนี่ย เขา happy
ครับ
ครับ เราบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เรามาทำเพื่อความสำเร็จทางการเงิน สำเร็จจริงอ่ะคนที่เดินตามมาต้องสำเร็จ
ไม่ใช่เราสำเร็จคนเดียว
ใช่ไม่ใช่เขามาดันให้เราโตเขาตาย
เออ
ถูกไหมครับ
ดันให้เขาเราโตแต่เขาตายเออนะจำ
เราโตเขาตาย
keyword นี้ไว้นะฮะนี่ก็ขาย
นี่ทั้งหมดบอกตรงนะพี่กลับไปที่คำว่า SAPP คือของแท้อยู่ดีแหละ
อ่า
ถ้าธุรกิจเนี้ยไม่ใช่ของแท้เนี่ย พี่จะไม่สามารถไปบอกกล่าวใครเขาได้เลย
มันพูดไม่เต็มปาก
มันไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่เป็นกบไมโครนะพี่มีชื่อเสียงนะไปชวนใครๆเขาก็มาไม่จริงนะครับ
เออ
พี่ยืนยันได้เลยว่ายิ่งเป็นคนบันเทิงเนี่ยยิ่งชวนยากที่สุด
อืม
เพราะเขาจะมองว่าเอ้ยพี่ไปหลงทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าแล้วมาชวนคนอื่นไปติดร่างแหเหรอ
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยแต่พอคนที่รุ่นแรกๆเข้ามาเขารู้ว่าที่เนี่ยมันใช่ มันเป็นของแท้จริงๆเขาไปบอกใครใครเดินตามมาก็รู้ความจริงเหมือนเดิมว่าคือของแท้ ครับของแท้มันจะตอบตัวเองแล้วมันก็จะขยายตัวจากคนขายกลายเป็นคนขยาย มันโตขึ้นโดยอัตโนมัติ
มีประโยคนึงในเพลงที่
ครับ
มีคนบอกมิกมาหลายคนว่าเฮ้ยพี่อันเนี้ยมันใช่นะคะ
ประโยคไหนฮะ
เราคือธุรกิจของแท้บอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้
บอกพ่อแม่เลยว่านี่คือธุรกิจของแท้
บอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้ ใช่คืออันเนี้ยเราต้องการจะบอกว่า ตั้งแต่คุณเริ่มต้น ในการทำงานเลยค่ะ
ครับ
เรียนจบมานะคะถ้า เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนไปซ้ายไปขวาไปทำอาชีพอะไรดี จริงๆอ่ะอาชีพเนี้ยเริ่มทำได้ตั้งแต่เรียนมหาลัยก็ทำได้แล้วคืออายุครบ18ทำได้แล้วนะคะเราเริ่มสร้างรายได้ได้แล้วแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกที่บ้านได้เลยว่าเอ้ยเราไปทำธุรกิจของจริงนะคะแล้วที่เนี่ยทำจริงจ่ายจริง
ครับ
ผลลัพธ์ดีจริงสินค้าดีจริงบอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้ไม่ต้องกลัวว่าลูกหลานเราจะไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือไปเข้าสู่วงจรอะไรที่มันไม่ถูกต้องค่ะ
ครับ นี้ต้องบอกว่าพี่กบเองก็ถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นนักธุรกิจด้วยเป็นนักร้องด้วยทุกวันนี้ก็ยังรับงานอยู่นะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
ยังอยู่ในวงการดนตรีอยู่นะ
ยังอยู่นะฮะ <laughs> ไม่ใช่เป็นในตำนาน <laughs> นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นบุคคลที่
ครับครับผม
เขาเรียกเขียนเรียบเรียงทั้งหมดเลยไหมฮะ
ทั้งหมดหมายถึงของเพลงของแซฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดเลยนะฮะก็ล่าสุดซิงเกิลล่าสุดก็คือแซฟคือ
ของแท้
ของแท้อะไรที่ทำให้คำมาที่ของคำว่าของแท้
ที่มาที่ไปของคำว่าแซฟคือของแท้ต้องบอกก่อนเลยว่าจากการที่ผมได้ทำงานกับแซฟมาเป็นเวลา6เดือนนะครับ
6 เดือน
6เดือนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับอัน
ครับพี่
พี่อะ ร่วมงานกับแซฟมาเป็นเวลา3 ปีแล้ว
เดี๋ยว
ในฐา
รวม3 ปีเลยเหรอ
นะคนดนตรี
อ๋อ
เล่นดนตรีให้ท่านประธานชายประธานหญิงมาตลอดนะครับทุกครั้งที่แซฟจัดงานปาร์ตี้ของบรรดาผู้นำไม่ว่าจะระดับหลักร้อยหลักพันจนกระทั่งหลักหลายพันเนี่ย พี่จะเล่นดนตรีให้กับแซฟตลอดเวลาก็จะมีความรู้สึกว่า touching บริษัทนี้อยู่ตลอดแต่ว่าช่วงเวลาที่6
อ๋อ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่เข้ามาศึกษาต้องใช้คำว่าโครงสร้างพื้นฐาน
ของใคร
ของบริษัทแซฟ
อ่า
โครงสร้างพื้นฐานของธุรกิจเครือข่าย
ครับ
MLM
อ่า
สิ่งใดที่ธุรกิจเครือข่าย MLM จำเป็นต้องมีเราเรียกว่า fundamental
ครับ
นะอันนี้จำเป็นมากๆเลยครับสำหรับคนที่บอกว่าเป็นน้องใหม่อย่างพี่ถ้าก้าวเข้ามาเนี่ย พี่อาจจะเป็นน้องใหม่ในวงการเครือข่ายก็จริงแต่ว่าพี่ไม่ใช่น้องใหม่ในวงการธุรกิจ
อ่าฮะ พี่กบไม่ใช่ เล่นดนตรีอย่างเดียวนะเขาทำธุรกิจด้วย
ครับครับ ทำหลายอย่างครับร้านเครื่องดนตรีก็ทำ
อ่า
กีตาร์ขายก็ทำครับครั้งที่แล้วเอามาให้ดูรวมทั้งได้ไปทำงานในอีกระบบ
อ่า
ด้วยซึ่งมันก็เป็นงานการค้านี่แหละ
นะฮะ
แต่คราวนี้พอมาถึงกับ แซฟมาถึงแซฟเนี่ย
ครับ
พี่จำเป็นต้องศึกษาโครงสร้างพื้นฐานของบริษัท
ครับ
MLM ที่ดีทั้งหมดของแซฟนะครับโดยที่ไม่ได้เอา ไบอัส
อืม
เข้าใจไหมครับ
ครับเข้าใจครับ
ไม่ได้มีเจตคติหรืออคติใดๆก็ตามเข้าไปศึกษาทั้งหมดเลยว่าโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของบริษัท
มีอคติอะไรเลย ครับ
MLM ที่ดี ที่เราจะฝากตัวเองทำงานได้เป็นเวลานานเนี่ย มันจะต้องประกอบไปด้วยสิ่งใดบ้าง
ครับ
นะครับสิ่งนี้แหละที่ทำให้ประกอบกันขึ้นมาแล้วกลายเป็นเพลงแซฟคือของแท้ครับใช่
พี่เช็คอะไรยังไงบ้างครับเวลาเช็คของพี่
ที่ก็เช็คย้อนหลังเลยนะ ย้อนหลังคือตั้งแต่วันที่แซฟก่อตั้งมาเลยเนี่ยเป็นเวลา7 ปีตอนนี้ก็เราจะรู้กันอยู่ว่าแซฟจะขึ้นปีที่
อ่า
8ขึ้นปีที่8แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งในตลอดเวลา7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทแซฟเนี่ยที่มีการจ่ายเงิน โบนัสคืนสมาชิก เดือนละ3 ครั้ง
เดือน3ครั้งค่ะ
ทุกวันที่ 10 20แล้วก็30หรือ31อะไรประมาณ
10 20 30
ครับ
นี้นะแล้วแต่
ครับซึ่งไม่เคยคาดเคลื่อน แม้
ไม่เคยเคลื่อนเลย
ไม่เคยคาดเคลื่อนแม้แต่สตางค์
เดียว
แม้แต่เศษสตางค์และเวลานะครับสิ่งสำคัญที่สุดที่ประกอบเป็นของแท้เนี่ย ก็ได้พี่ก็ได้เขียนเอาไว้ในเพลงเพลงนี้เพื่อจะบอกกล่าวให้คนทุกคนทราบว่าพอได้ยินแล้วเนี่ยจะทราบว่าคำว่าของแท้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อืม อ่า
นะครับซึ่งต้องบอกว่าเจตนารมณ์แรก
ครับ
ของการเขียนเพลงนี้
ยังไงฮะ
คือเวลาที่แซฟไปจัดงานที่เราเรียกว่า OPP
ครับ
ตอนแรกเนี่ย เราไม่มีจุดสตาร์ทของงาน ก็รอ MC ขึ้นไปพูด
อ๋ออันนี้คือคิดจินตนาการเลยเหมือนถ้าเป็นในผับต้องมีเพลงเปิดก่อน
ใช่ไหมครับรอ เขาเรียกว่าโอเวอร์เจอร์
โอเค
ถ้าวงการดนตรีในคอนเสิร์ต
ก็จะมีต้องเปิดก่อนเปิดหัวก่อน
ต้องมีโอเวอร์เจอร์ครับ เสร็จแล้วในการทำโอเวอร์เจอร์เนี่ยจริงๆท่านประธานทั้งสองเนี่ยพี่ทำเพลงรักจัง
รักจัง
ยืนหนึ่ง
ครับ
ให้ทั้งสองท่านไปแล้ว ท่านก็ request มาว่าท่านอยากได้เพลงประจำตัวอีกสักเพลงหนึ่ง
อ่า
นะครับเพลงรักจังเนี่ยประธานชายร้องเดี่ยว
ครับ
ยืนหนึ่งประธานหญิงร้องเดี่ยวคราวนี้พี่ก็คิดอยู่ตั้ง
อ๋อ
2-3 เดือน พี่แต่งเพลงให้ท่านทั้งสองไม่ได้แล้ว
ทำไมฮะมันเหมือน perfect แล้วนะ
เพราะว่า ทุกอย่างพอลงตัวแล้วเนี่ยและอีกอย่างท่านไม่ใช่พี่เบิร์ดนะ
อ่า
ที่จะต้องออกซิงเกิลใหม่
อ๋อ
นะครับในเมื่อเวลาที่ท่านร้องเพลงรักจังและร้องยืนหนึ่งเนี่ยแล้วสมาชิกแซฟทุกคนร้องตามกันหมด
ครับ อ่า
ร้องตามกันหมดเพราะนั้นเพลงประจำตัวของท่านมีแล้ว
ครับ
ออกซิงเกิลใหม่ไม่ได้ระหว่างที่คิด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 ไปเนี่ย ในที่สุดพอมาถึงจุดหนึ่งที่เห็นลางว่า แซฟจะ อันดับหนึ่งปีที่4มันก็ค่อยๆประกอบภาพออกมากลายเป็น
ครับ
พี่อยากได้ยินเสียงกลองยาวในเพลง
อืม
ที่เป็นซิงเกิลใหม่พี่อยากได้ยินกีตาร์ร็อก
ครับ
และอยากได้ยินประธานทั้งสองร้องด้วยกันในเพลงนี้โดยที่คอนเซปต์ประธานชายต้องไม่ร้อง
อืม ต้องไม่ร้อง
ประธานชายพูดอย่างเดียว คนที่ร้องจะเป็นประธานหญิง
อ๋อทำไมต้องเป็นประธานชายไม่ร้องแล้วไม่ต้องให้ประธานหญิงร้องล่ะฮะ
นะครับ คือในเชิงของคนที่เป็นครีเอทีฟนะพี่สมมติว่าพี่เป็นครีเอทีฟนะ
ครับ ครับ
ประธานชายเนี่ย ท่านเป็นผู้กล่าวนโยบายเสมอ
อืม
นะครับ ประธานชายจะไม่ใช่มาร้องรำทำเพลง
ก็คือคงคอนเซปต์
ใช่ครับต้องมาพูดด้วยความหนักแน่น
อ่า อ่า
นะครับก็เลยเห็นภาพว่าโอเคเราจะทำเพลงแซฟตอนนั้นยังไม่รู้ว่าคือของแท้
ครับ
จะทำเพลงแซฟเพื่อให้ไปเปิดในงาน OPP ทุกจังหวัด
โจทย์ก็คือในหัวคือต้องไปเปิดในงาน
เป็น ใช่ครับแล้วเป็นจุดสตาร์ททันทีที่เพลงนี้ถูก play ขึ้นคน walk in ก่อนนะอ่านนึกนี้ครับ
อ่า อ่านึกภาพออกนึกภาพเวลาจะเดินเข้ามา
ค น walk in เข้าไปใน hall
ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
ปุ๊บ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 เดินเข้ามา
walk in เข้าไปดื่มกาแฟเรียบร้อยปุ๊บMC ก็ไปถามทุกคนพร้อมไหมพอพร้อมปุ๊บเปิดเพลง
จุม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 
ครับแซฟคือของแท้ขึ้นมาได้ยินเสียงท่านประธานชายท่านประธานหญิงเห็นภาพขึ้น MV
ครับ
เห็นเจ้าของบริษัทคือความมั่นใจของคนที่เข้าไปฟัง
อ่า
อ๋อบริษัทมีตัวตน
อ่า
มีเจ้าของโชว์หน้าโชว์ตาชัดเจน
ครับ
ฟังเนื้อปณิธานของท่านประธานผ่านเนื้อเพลง
อ่า
เมื่อเพลงจบปุ๊บ MC ขึ้นรันสวัสดีครับทุกคนเข้าสู่การ OPP เป็นทางการ
อ๋อนี่คือแนวคิดก่อน
ครับ
เนื้อหารายละเอียดอะพี่มาถอดรหัสให้ผมหน่อยได้ไหม
ครับ
วันนี้มีต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะนี่ ไม่ได้อยู่ดีๆแบบมานั่งมโนไม่ใช่
ครับ
ถอดรหัสแต่ละตัวเลยครับ
ครับ
แซฟคือของแท้
ครับ
ทำไมต้องเป็นแซฟคือของแท้
คำว่าแซฟคือของแท้เนี่ยจากการที่พี่เข้ามาทำงานนี้และพี่ได้คุยกับคนทั่วๆไปเนี่ย
อ่า
การที่จะบอกว่าบริษัทใด ที่เป็นธุรกิจของแท้ เราจำเป็นที่จะต้องเอาโครงสร้างพื้นฐานไปบอกเขาให้หมด
อืม
ไม่งั้นเขาจะมองว่าอันนี้บริษัทจริงเหรอ
อ๋อ
บริษัทคุณมีสินค้าไหม
อ่า
จ่ายเงินตรงไหม
อ่า
ทุกสิ่งอย่างเนี่ยที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นคำว่าของแท้เนี่ยบริษัทต้องแท้ยืนหยัดมาเป็นเวลานาน
อ่า
มากพอนะครับ แผน
สินค้า
สินค้าไม่เคยขาดการตลาดไม่เคยเปลี่ยน
อ่า
สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า ผู้นำมีความหนักแน่น ในการที่จะคงเส้นคงวา
เจ้าของนะ
ครับเจ้าของนะเจ้าของนะ
อ่า ไม่ใช่ผู้นำเจ้าของ
ครับเจ้าของมีความหนักแน่นในความคงเส้นคงวา
อ่า
ของสิ่งนี้นะครับแล้วประกอบกันขึ้นมาเนี่ยก็เลยเริ่มมาจากทั้งหมดในเนื้อเพลงเป็นประโยค ที่ท่านพูดทั้งหมดทุกครั้งเวลาขึ้นเวที
นี่คือพูดง่ายๆคือใช้คำว่าเรียบเรียงแล้วกันจากคำพูดเอา
ครับ
keyword แต่ละที่ท่านพูด
เอามาร้อยเรียง
ร้อยเรียงเป็นบทเพลงออกมา
ครับครับ
คิดนานไหมพี่ร้อยเรียงนานไหม
ตอนที่คิดไม่ออกอ่ะ3 เดือน
โอ้โห
แต่พอวันที่คิดออกนะมันใช้เวลา
ไหลเลย
10 นาที
นั่นไงผมว่าแล้วเชียว
10 นาทีมันจบเลยครับพอรู้ว่าอ๋อประธานชายมาก่อน เนี่ยช่วยทุกคนให้รวย
อ่า
ประธานหญิงมาช่วยคนป่วยให้หาย
อ่า
แล้วพูดพร้อมกันช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่เข้าเพลงเลย
มาฟื้น ที่นี่ อ่า
ซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ยมันต้องมาด้วยกลองยาว
ทำไมต้องเป็นกองยาวพี่
เพราะว่าพี่มองอัตลักษณ์นะ
ครับ
image ของแซฟเนี่ย คนที่ทำงานอยู่กับแซฟเนี่ยเป็นคน local
อืม
เยอะนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นคนทุกภูมิภาคกันแหละเหนืออีสานกลางใต้
อ่า
เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าดนตรีที่มันผสมผสานระหว่างความเป็นตะวันตกและความเป็นไทย ต้องเอากลองยาวมาก่อนกับฆ้อง
อ๋อ อ่าเหมือน
ที่มองว่า แซฟ เมื่อยืนหยัดต่อไปเนี่ยจะเป็นบริษัทที่ร่วม
ครับ
ทุก generation
อืม
เราอาจจะเห็นคุณปู่
อืม
จนกระทั่งถึงคุณหลาน เดินอยู่ด้วยกัน
ปู่กับหลานอยู่ด้วยกันทำงานร่วมกัน
ในบริษัทนี้ ครับในบริษัทนี้เพราะฉะนั้นก็เลยอย่างปณิธานที่
ครับ
ไม่ว่าล้มมาจากไหน ถ้าอยากตั้งตัวก็มาที่นี่
อืม
นี่เป็นการบ่งบอกว่าธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่ช่วยให้คุณตั้งตัวได้
ครับ
นะครับทุกอย่างมันจะตอบคำถามด้วยตัวเองหมดเลยมาเพื่อช่วย
ครับ
ให้โอกาสคนตั้งใจดี สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านประธานได้บอกไว้ว่า น้องกบ
ครับ
คนที่เราช่วยเป็นคนดี
อ่า
แล้วเราคาดหวังที่สุดว่าวันที่เรามีลูกทีมหรือมี downline เดินตามเข้ามาเนี่ย
อ่า
เราอยากได้คนดี
อืม
เราอยากได้คนดีเพราะว่าเรามีความตั้งใจมาช่วยคนที่ตั้งใจดี
อ่า
ทุกอย่างมันจะเป็นคำตอบหมดนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสินค้าไม่เคยขาดการตลาดไม่เคยเปลี่ยน คนดีขยันหมั่นเพียรต้องมาที่แซฟ
อืม
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแปลว่าแซฟไม่ได้เอาใครก็ได้
อืม
อย่างพี่บอกได้เลยว่าทีมพี่ไม่ได้เอาทุกคน
ต้องคัด
พี่คัดครับพี่คัดคนขยัน
อ่า
คนที่ตั้งใจเอาจริง
ครับ
และเป็นคนที่มีความรักครอบครัว
อื
ครับเพราะว่าพี่มั่นใจว่าธุรกิจ
ม นะฮะ
SAPP เนี่ยบริษัทเนี้ย สามารถที่จะหยิบเอาโอกาสนี้ไปมอบให้เขาสำเร็จได้
ครับ
นะครับ ก็และฮุกเนี่ย ทำง่ายจ่ายจริงสินค้าดีจริง SAPP คือของแท้ครับ
อ่า
ครับอันนี้คือสิ่งที่ท่านประธานยืนยันเสมอว่าที่เนี่ยทำง่ายจ่ายจริง
ครับ
เพราะจ่ายมา7 ปีแล้ว
อ่า
การที่ทำง่ายเนี่ยพี่ได้สัมผัสด้วยตัวพี่เองว่าบรรดา downline ที่เดินตามพี่มาเนี่ย ทุกคนทำได้หมดเลยทั้งที่ก็ไม่เป็นเลยนะ
อืม ครับ
ต้องบอกว่าเขาไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนเลย
ก็คือใหม่ๆเลย
น้องใหม่เลยใหม่เอี่ยมใหม่
แกะกล่องเลย
ครับแต่ว่าทุกคนเข้ามาสู่การเรียนรู้เนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีที่จะแนะนำสินค้า
ครับ
แนะนำโครงสร้างธุรกิจใช้เวลาเรียนรู้ไม่นานเขาก็สามารถออกไปบอกเล่าต่อแล้วก็ สามารถที่จะเติบโตได้ในเวลาเร็วมาก อย่างไม่น่าเชื่อนะครับซึ่งอันเนี้ยยืนยันได้คำว่าไอ้ทำง่ายจ่ายจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
อืม ครับ
ไม่มีอะไรในนี้ที่ overclaim
อ่ะพี่มิกครับ วันนี้ต้องบอกว่าพี่มิกเองก็ถือว่าในบทบาทของนักธุรกิจเต็มตัวเลยแซฟแบบต้องบอกว่ากรีดออกมาเป็นสายเลือดเลยแล้วกัน
หรือพูดเกิน
นะครับ6 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ก็จริงๆต้องบอกว่าทำงาน ที่เนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่รู้เครือข่ายที่อื่นเป็นยังไงนะคะแต่ว่า ตั้งแต่เริ่มทำงานที่เนี่ยมีความสุข
ครับ
นะคะแล้วก็ทำงานเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เครียดคือเรา happy กับการ ลุกขึ้นมาแล้วก็มา คุยกับทีมงานทุกวันทั้งวันคุยกับทีมงานคุยกับกลุ่มเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ทำงานแบบไม่เครียดเลยไม่เหมือนตอนเราทำงานประจำ
ยังไงฮะ
ทำงานประจำคือเรารับเงินเดือนไง
มันกดดัน ครับ
ค่ะแล้วเราก็ต้องทำตามสิ่งที่ได้รับมอบหมายให้ทำนะคะอย่างเต็มที่แต่ตรงเนี้ย
นะ
เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
ครับ
เราก็ทำอย่างเต็มที่แหละแต่มันเต็มที่ด้วยความสุข
อื
นะคะเพราะว่าเราให้ความสุขกับผู้ร่วมงานด้วยนะคะเราทำให้ทุกคนเนี่ยimprove
ม ครับ
ขึ้นดีขึ้นชีวิตดีขึ้นพร้อมๆพร้อมๆกันนะคะ
เวลาการดูเนี่ยดูงบเนี่ย โอเคละไปดูในกรมพัฒน์ถูกไหมฮะกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ บางคนก็ไปทำไมต้องไปดูอ่ะ
ค่ะ
เราก็มีคนนี่ก็ได้หรือจำเป็นไหมต้องดูครับพี่
จำเป็นต้องดูเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยค่ะรายได้หลักของเราเนี่ย มาจาก ก็คือมาจากบริษัทเนี่ยแหละ
อ่า
นะคะแล้ว การจ่ายของธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราได้ส่วนแบ่งเยอะนะคะมากกว่าธุรกิจทั่วๆไปเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
เราต้องดูและ เจ้าของเป็นคนดีไหม
อืม
มีฐานะการเงินส่วนตัวเนี่ยท่านดีไหมนะคะ
ต้องดูส่วนตัวด้วย
ต้องดูส่วนตัวด้วย คือตัวเองนะคะต้องดูส่วนตัวด้วย
โอเคต้องดูส่วนตัวด้วย
แล้วก็ดูบริษัทถ้าบริษัทมี cash flow มีเงินเหลือมีกำไร
อ่า
อ่ะ ดูว่ามิก็จะดูสัดส่วนค่ะที่บอกกันว่าบริษัทเครือข่ายเนี่ยจาก 100% เป็นต้นทุนสัก40อีก60เป็น return ที่จ่ายคืนสมาชิกนะคะมิก็จะไปดูสัดส่วนแบบนั้นเลยค่ะในงบ
อ่า ครับ
ว่าจ่ายแบบนั้นจริงไหมนะคะ
อืม
อย่างของ SAPP เองเนี่ยสัดส่วนน่ะก็จะจ่ายมากกว่า 60% ตามงบเลยนะคะ
อ่า
คือบางทีเราคิดเนี่ยเราก็ต้องตอบข้อโต้แย้งเราให้ได้
อ่า
สงสัยได้
ครับ
แต่ต้องหาคำตอบสุดท้ายให้เจอ
อ่า
โดยไม่ใช้อคติและไม่ใช้เจตคติ
อ่า
หมายความว่าอย่างที่พี่บอกว่าไบอัสอย่าบวกและอย่าลบ
อ่า
หาตรงกลางให้เจอที่สุด
ครับ
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่พี่เขียนออกมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงกลางที่สุดที่พี่ได้มาสัมผัส
อ่า
จากประโยคที่ท่านประธานชานนท์คณินได้พูดเนี่ย พี่ได้เช็คว่าตลอดเวลาที่ท่านพูดมาเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปตามที่ท่านพูดทั้งหมดทุกอย่าง จริงนะครับซึ่ง
อืม ครับ
ทุนน้อยถ้าอยากร่ำรวย พี่ว่าบริษัทเครือข่ายก็เกิดขึ้นด้วยไอเดียเนี้ย
อืม
ก็เกิดขึ้นด้วยไอเดียนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าพี่กำลังบอกทุกคนว่าทุนน้อยถ้าอยากร่ำรวย SAPP 888ช่วยให้ค้าขาย เวลาที่เราไปบอกว่าโอ้ยโฆษณาด้วยความร่ำรวยอีกแล้ว
อ่า
เอาเรื่องความรวยคือความโลภ
ประหยัดเยียด
มายัดเยียดคน
อ่า
อะไรลงทุน 2,000 ได้เงิน4 ล้าน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยไปสองแล้วก็บอก
ประมาณนั้น
ที่เนี่ยมันมีคำตอบที่เป็นวิทยาศาสตร์ ทุนน้อยถ้าอยากร่ำรวย SAPP 888ช่วยให้ค้าขาย
ต้องค้าขายนะ
ต้องค้าขายมันมีคำตอบอยู่
เออ
ครับแล้วพี่ก็ถ้าพี่เขียนตอบไปได้แต่ไม่มีพื้นที่พี่จะบอกว่า คนรวย ส่วนใหญ่ขายของทั้งนั้นนะ
อ่า ถูกครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะอัปเกรดอยากจะพัฒนาชีวิตเนี่ยและอยากจะมีคนเป็นคนที่ฐานะดีขึ้นเนี่ยแต่มีทุนน้อยเนี่ยมาที่ SAPP 888เราช่วยให้คุณค้าขาย
อ่า
ครับคำตอบมันชัดและที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าหากคุณขายเก่งดีทุก10วันรีบจ่ายรีบจ่ายอันนี้เป็นประโยคของท่านประธานหญิง
อ๋อ
บอกเลยกบถ้าขายเก่งดีทุก10วัน รีบจ่ายรีบจ่ายคือท่านประธานเนี่ยบอกว่า
ไม่กัก <laughs> อ่า
ไม่กักจ่ายเลยทันที ทำได้เท่าไหร่เอาไปเลย
รีบจ่ายไปเลยรีบจ่ายไปเลยนะฮะ
รีบจ่ายนะครับ ซึ่ง ปลดล็อกโบนัสง่ายมากอันนี้มาจาก
ยังไงครับปลดล็อก
อาจารย์พูดมาเลยนะครับอาจารย์ที่เป็นผู้นำในนี้บอกได้เลยว่าเป็นอาจารย์ยุทธ
ครับ
อาจารย์ยุทธท่านให้มาคำนี้ว่า
ปลดล็อก
คุณกบ ที่เนี่ยปลดล็อกโบนัส
อืม
ผมเคยทำในที่ที่สร้างโบนัสไว้ 6-7 ข้อ
อ๋อเขาจะล็อกข้อนั้นข้อนี้ข้อนี้ไหม
แต่ผม เข้าไปไม่ถึง
เอา
บอกแต่ว่าที่เนี่ยท่านประธานทั้งสองได้ปลดล็อกโบนัสให้เหลือแค่3ข้อแล้วเป็นโบนัสที่ เอาไปเลยต้องใช้คำนี้มาทำแล้วเอาไปเลยซึ่งผมเอง
ทำได้เอาไปเลย
ครับอย่างพี่เองเนี่ยพี่ไม่เคยทำงานเครือข่ายที่อื่น
ครับ
พี่ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนรู้จากอาจารย์ท่านมาพี่ก็มาบอกต่อว่า ปลดล็อกโบนัส แล้วทำง่ายจริงๆ
ครับ
เพราะลูกทีมพี่ทำได้กัน
พี่มิกครับ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่มิกมีส่วนร่วมในซิงเกิลนี้ตรงจุดไหนครับพี่
เป็นคอรัสค่ะ
คอรัสนะ
ค่ะ
ท่อนไหนฮะ
ก็จะเป็นท่อนฮุกค่ะ
ท่อนฮุกคือ
จริงๆที่ได้ยินเสียงคอรัส ทำง่ายใจจริงสินค้าดีจริงแซ่บค่ะ
อ๋อ จะอยู่ตรงนี้
แซ่บ888เนี่ยค่ะ
เพื่อใครเพื่อแผ่นดินไทยเมโลดี้ของท่านประธาน
อันนี้ทำไมต้องเป็นเพื่อแผ่นดินไทยครับ
โดยปณิธานของท่านประธานนะครับ ท่านต้องการให้บริษัทแซฟเนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินของคนหมู่มาก
อื
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแคมเปญล้านรหัสของท่านเป็นความจริง
ม ครับ
ท่านบอกว่าคุณกบ การจะเอาคนเข้ามาสมัครเป็นล้านรหัสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากหรอก ถ้า connection ถึงระดับที่ดึงคนนู้นคนนี้เอารายชื่อมาลงแต่ท่านบอกท่านไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้น
อ่า อ่า
ท่านต้องการให้คนล้านคนมาทำงานกับแซฟแล้วมาเอาเงินไป
อืม
จากการทำงาน
ครับ
ครับซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าเราช่วยให้คน จำนวนนั้นน่ะ มีรายได้เสริม มีกระเป๋าเงินใบที่สองได้
อ่า
ก็ถือว่าเราช่วยประเทศชาติ
อืม
ครอบครัวของคนไทยทั้งหมดก็คือประเทศ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่ในส่วนที่ เราสร้างให้คนมีอยู่มีกิน นะครับนี่คือปณิธานของท่านประธานทั้งสองที่หวังที่สุดที่ให้แซฟไปถึงจุดนั้น
อืม
นะครับก็เลยเป็นเครือข่ายเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อครอบครัวของคนไทยเนี่ยแหละครับ
อ่าครับ
ครับสิ่งนี้แหละที่ประกอบกันขึ้นมาเป็น fundamental
อืม
โครงสร้างพื้นฐานของบริษัท
ครับ
นะครับโดยเฉพาะสำคัญมากๆเลย จังหวะทางธุรกิจ
ยังไงฮะ
จังหวะทางธุรกิจคือเมื่อแซฟมาถึงปีที่7จะเข้าสู่ปีที่8แล้วเนี่ย
ครับ
นั่นหมายความว่าบริษัทแซฟเนี่ยได้ก้าวผ่าน ทุกอุปสรรคมาแล้ว ได้พิสูจน์แล้วว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคในชั้นขั้นต้นเนี่ยแซฟก้าวผ่านมาหมดแล้วจากนี้ไปเนี่ย การที่ประธานชานนท์คณินได้ประกาศความเป็น The New ชานนท์ แคมเปญ1ล้านรหัส
ครับ
ดาวรุ่งอันดับ1ปีที่
ครับ
4พี่ว่านี่เป็นจังหวะโอกาสทางธุรกิจที่ดีมากๆที่จะดันให้แซฟเนี่ยติดลมบน
อืม
นะครับสำหรับพี่นะ
ครับ
สำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้แต่พี่รู้ว่าพี่มาอยู่ที่นี่แล้ว พี่ไม่เคยคิดที่จะ ต้องย้าย
อืม
และยิ่งอยู่เราคนที่ตามเรามาเนี่ย เขา happy
ครับ
ครับ เราบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เรามาทำเพื่อความสำเร็จทางการเงิน สำเร็จจริงอ่ะคนที่เดินตามมาต้องสำเร็จ
ไม่ใช่เราสำเร็จคนเดียว
ใช่ไม่ใช่เขามาดันให้เราโตเขาตาย ถูกไหมครับ
ดันให้เราโตแต่เขาตาย
เราโตเขาตาย
นะจำ keyword นี้ไว้นะฮะ
นะครับแต่นี่ทั้งหมดบอกตรงนะพี่กลับไปที่คำว่า
อันนี้
SAPP คือของแท้อยู่ดีแหละ ถ้าธุรกิจเนี้ยไม่ใช่ของแท้เนี่ย พี่จะไม่สามารถไปบอกกล่าวใครเขาได้เลย
มันพูดไม่เต็มปาก
มันไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่เป็นกบไมโครนะพี่มีชื่อเสียงนะไปชวนใครๆเขาก็มาไม่จริงนะครับ พี่ยืนยันได้เลยว่ายิ่งเป็นคนบันเทิงเนี่ยยิ่งชวนยากที่สุด เพราะเขาจะมองว่าเอ้ยพี่ไปหลงทำธุรกิจอะไรหรือเปล่าแล้วมาชวนคนอื่นไปติดร่างแหเหรอ
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยแต่พอคนที่รุ่นแรกๆเข้ามาเขารู้ว่าที่เนี่ยมันใช่ มันเป็นของแท้จริงๆเขาไปบอกใครใครเดินตามมาก็รู้ความจริงเหมือนเดิมว่าคือของแท้ ครับของแท้มันจะตอบตัวเอง
อ่า
แล้วมันก็จะขยายตัวจากคนขายกลายเป็นคนขยาย มันโตขึ้นโดยอัตโนมัติ
วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเองก็ อาจจะมีมุมมองที่ไม่ค่อยดีกับธุรกิจเครือข่ายหรืออาจจะมีข่าวโน่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายวันนี้อยากให้พี่กบและก็พี่มิกตอกย้ำหน่อยครับว่า SAPP คือของแท้
มันมีประโยคนึงในเพลงที่
ครับ
มีคนบอกมิกมาหลายคนว่าเฮ้ยพี่อันเนี้ยมันใช่นะคะ
ประโยคไหนฮะ
เราคือธุรกิจของแท้บอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้
บอกพ่อแม่เลยว่านี่คือธุรกิจของแท้
บอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้ ใช่คืออันเนี้ยเราต้องการจะบอกว่า ตั้งแต่คุณเริ่มต้น ในการทำงานเลยค่ะ
ครับ
เรียนจบมานะคะถ้า เรายังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนไปซ้ายไปขวาไปทำอาชีพอะไรดี
อ่า
จริงๆอ่ะอาชีพเนี้ยเริ่มทำได้ตั้งแต่เรียนมหาลัยก็ทำได้แล้วคืออายุครบ18ทำได้แล้วนะคะเราเริ่มสร้างรายได้ได้แล้วแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกที่บ้านได้เลยว่า
อืม ครับ
เอ้ยเราไปทำธุรกิจของจริงนะคะแล้วที่เนี่ยทำจริงจ่ายจริง ผลลัพธ์ดีจริงสินค้าดีจริงบอกพ่อแม่ว่ามั่นใจได้ไม่ต้องกลัวว่าลูกหลานเราจะไปทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือไปเข้าสู่วงจรอะไรที่มันไม่ถูกต้องค่ะ
ครับ
ธุรกิจ MLM นะครับ หลังจากที่พี่เข้ามาทำเนี่ยพี่ถึงได้รู้ว่ามันเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้คน
ครับ
นะครับและเป็นธุรกิจที่สวยงามแต่ก่อนพี่บอกตรงว่าใจพี่ปิดนะ ปิดด้วยความรู้หรือเปล่าเพราะความไม่รู้ไง แล้วเราได้ยินแต่เขาพูดกันมา สิ่งที่มันฝังอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นอคติทั้งหมด
อืม
ซึ่งมันก็มีแหละของจริงมันก็มีแหละที่ประเภทว่าไปทำกันให้เสียหาย
ครับ
แต่พี่ไม่รู้เนื่องจากพี่ไม่เคยทำที่อื่น พี่เดินเข้ามาพี่ถือว่าพี่โชคดีนะมาเจอบริษัทที่พี่สามารถจะอยู่กับตรงนี้ได้และพี่มั่นใจว่าบริษัทนี้อยู่ ไม่รู้กี่สิบปีจากนี้ก็จะอยู่ นะครับอาจจะมีบางท่านที่บอกว่าฉันโชคร้ายนะฉันไปเจอบริษัทที่ พอทำสินค้าออกมาฉันขายได้ดีแต่เขาไม่จ่าย
อืม
อันนั้นก็เป็นธุรกิจที่เป็นของจริงแต่บังเอิญการเงินฝืด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าธุรกิจของแท้สำหรับพี่ในวันนี้เนี่ย มันมีจุดที่พี่อยากจะบอกกับทุกคนว่าธุรกิจเครือข่ายจริงเป็นธุรกิจที่ดี
ครับ
แต่หาบริษัทซึ่งอาจจะไม่ใช่แซฟก็ได้อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้แต่คุณต้องหาบริษัทที่ของแท้ที่ประกอบไปด้วยเจ้าของบริษัทที่มีฐาน สายป่าน แข็งจริงๆ
อ่าฮะ
สินค้าดีจริงๆ ส่วนแบ่งรายได้ดีจริงๆโบนัสปลดล็อกให้ทำง่ายจริงๆแล้วทั้งหมดนั้นถึงจะประกอบกลายเป็นชื่อบริษัทขึ้นมาว่าบริษัทนี้คือบริษัทอะไร
อืม
ซึ่งวันนี้พี่ภูมิใจนำเสนอว่า SAPP 888 คือของแท้สวัสดีครับ
ครับ คือของแท้ นะครับ